สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โรงเรียน mukdahan Montessori นะคะ ก็มีความยินดีที่จะต้อนรับนะคะ แขกรับเชิญของเรานะคะ คุณอุ้ม อมราลักษ์ค่ะ ซึ่งคุณอุ้มนะคะ ก็เป็นนักออกแบบ Board Game นะคะ สัญชาติชาวไทยนะคะ ซึ่งออกแบบเกมที่ชื่อว่า Life Evolution นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นเกี่ยวกับการกำเนิดของสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะ ตามยุคตามสมัยนะคะ เรื่องเล่าของมหากาพย์เรื่องที่สองนะคะ ของ Montessori เนี่ย ก็เชื่อมโยงกับเรื่องนี้โดยตรงเลย ซึ่งเราเรียกว่า The Second Great Story นะคะ หรือว่า The Beginning of Life ค่ะ ซึ่งเด็กๆประถมในหลักสูตร Montessori นะคะ ก็จะได้เรียนตั้งแต่จุดกำเนิดของสิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตตัวแรกนะคะ ของโลกนะคะ ที่เรียกว่าเจ้าเทโลไบต์เนี่ยนะคะ ก็จะมาตั้งแต่ยุค Precambrian นะคะ แล้วก็ Cambrian นะคะ แล้วก็ผ่านการวิวัฒนาการนะคะ เปลี่ยนยุค เปลี่ยนสมัยนะคะ แล้วก็หน้าตาจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ก็มาอยู่ในรูปแบบของ Board Game นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ นี่ก็คือโฉมหน้าของ Board Game นะคะ เป็นมี Board Game ทั้งหมด สาม รุ่นนะคะ ซึ่งรุ่น basic เนี่ยจะเป็นตัวเบี้ยเป็นกระดาษนะคะ รุ่นต่อไปนะคะ เป็นรุ่น Explorer นะคะ ก็จะมีตัวโมเดลนี้เข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่ากว่าจะมาเป็นโมเดลจิ๋วๆแบบนี้นะคะ มันผ่านกระบวนการการออกแบบและการผลิตยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
Hello, I'm Um. I will show my working process. First, make model and let print it. Second, print one piece and it finished now.
นี่นะคะก็เป็นตัว ทรี ดี Printer นะคะ ที่ใช้ในการผลิตนะคะ ขั้นตอนต่างๆนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็นการที่เอาตัวโมนะคะออกมา
Let's go clean it.
แล้วมาทำการชะล้างนะคะ เพื่อจะเอาไปหล่อนะคะ ด้วยเรซินและทำเป็นโมเดลตัวจิ๋วๆออกมาค่ะ เหมือนที่เราเห็นกันก่อนหน้านี้นะคะกระบวนการนี่ละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ กว่าจะมาเป็นโมเดลชิ้นเล็กๆแบบที่เราเห็นกันนะคะ แต่ละชิ้นนะคะ โมแต่ละชิ้นนะคะ ก็ต้องผ่านการทำนะคะ
Hello, welcome to my workshop.
อย่าง ตั้งใจนะคะ
Let's see
นี่ก็จะเป็น
it finish test model and test color.
โฉมหน้าของ โทเค็นนะคะ
Look at here.
It's high quality
ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวเบี้ยนะคะ ที่เอาไว้เล่นเกม
and high detail. It finished coin.
ซึ่งของจริงอันนี้เป็นกระดาษนะคะ
It finished model.
อ่า ตัวนี้นะคะเป็นโมเดลนะคะ ที่เราจะได้มาอยู่ในกล่องนะคะ
It's very good.
เด็กๆตื่นเต้นกันไหมคะ
Let's see.
นี่นะคะก็มีตัวเบี้ยหลายแบบนะคะ แต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะ คุณครูอยากเล่นแล้วสิคะเนี่ย ถ้าสมมติว่าเด็กๆคนไหนสนใจเกมนี้นะคะอย่าลืมคอมเมนต์นะคะ
This prototype and this prototype here.
ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นท็อเค็นอีกแบบหนึ่งเหมือน กัน เดี๋ยวคุณครูจะ
I need to sanding before make mold.
ส่งลิงก์ให้นะคะ ก็จะได้ยินเสียงพี่ อุ้มนะคะเล่าให้เราฟังค่ะ
It finished all. Bye bye.
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะก็เป็นรูปแบบของบอร์ดเกมนะคะ ที่ใช้ในการเล่นเกมนะคะ ตัวนี้จะเป็นโมเดลที่เราสามารถเอามาระบายสีเองได้นะคะ ซึ่งใช้สีสำหรับเวลาทำโมเดลนะคะ ในเซตก็จะมาทั้งหมดเป็นตัวเบี้ยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวลูกเต๋านะคะ อันนี้ก็เป็นเบื้องหลังค่ะของการออกแบบ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากเลยนะคะสำหรับ และเป็นความภูมิใจของชาวไทยนะคะ ที่มีนักออกแบบบอร์ดเกมที่มากความสามารถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การออกแบบนะคะ การทำ ทรี ดี โมเดลนะคะ ดีไซน์ แล้วก็ออกมาเป็นรูปแบบของการทำ Printing นะคะ ซึ่งเจ้า ทรี ดี Printer เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะคะ ที่เด็กๆยุคนี้นะคะ อยากที่จะลองใช้นะคะ แล้วก็เด็กๆที่เติบโตมาในยุคนี้นี่ต้องบอกว่าโชคดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัว ทรี ดี Printer เนี่ยตอนนี้มีทั้งหลายหลักหลายราคาหลายรุ่นนะคะ เด็กๆก็น่าจะมีโอกาสได้ใช้กันแบบไม่ยากจนเกินไปนะคะอ่านี่ค่ะ นี่ก็คือ กว่าจะมาเป็นบอร์ดเกมที่เราเห็นกันปัจจุบันนะคะ ผ่านกระบวนการมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Painting นะคะ แล้วก็ Prototype นะคะ นี่คือเซต Sandbox ค่ะ อ้าว พอเข้ามานะคะ ก็จะมา เปลี่ยน นะคะ เปลี่ยนปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตานะคะ เหมือนการ evolution นะคะ เป็นการ evolve แล้วก็ตัวเรานะคะ ก็จะอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนไปตามยุคค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ เกมบอร์ด บอร์ดเกมอันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของกำเนิดสิ่งมีชีวิตนะคะ ทำความคุ้นเคย ทำให้เรื่องวิทยาศาสตร์นะคะ มันไม่ได้เป็นเรื่องยากอีกต่อไปนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วหลักสูตรนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะได้เรียนเฉพาะคนที่เรียนมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วจะเรียนเฉพาะทาง ซึ่งเป็น นักบรรพชีวินนะคะ ถึงจะมาสนใจเรื่องนี้ แต่สำหรับหลักสูตร Montessori แล้วเนี่ย เป็นหลักสูตรที่ จะพูดถึงเรื่องเล่าภาพกว้างก่อนนะคะ เพื่อเป็นการจุดประกายให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะ เพื่อเห็นความเชื่อมโยงระหว่างสายพันธุ์นะคะ สปีชีส์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ซึ่ง แบบนี้นะคะจะทำให้เด็กๆนะคะ มีความคิดวิเคราะห์นะคะ แล้วก็มีความรู้ที่ต่อยอดแตกแขนงไปนะคะ แล้วก็สนุกด้วยนะคะ สนุกอย่างสร้างสรรค์นะคะ ที่สำคัญนะคะ เราได้สนับสนุน คนไทยด้วยกันนะคะ ที่เขารังสรรค์สิ่งดีๆนะคะ ลองดูสิคะว่า ดีเทลนะคะของโมเดลแต่ละอันนะคะ มัน สวยงามขนาดไหนนะคะ มัน ละเอียดมากเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะก็คือชมหน้าของพี่อุ้มของเรานะคะ ซึ่ง เธอเองนะคะเป็นคุณแม่ลูกสามนะคะ แล้วก็พี่อุ้มเนี่ยก็ อยู่ในวงการการผลิตนะคะ ชิ้นส่วนอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นอะไหล่รถยนต์นะคะ หรือว่าชิ้นส่วนของแว่นตานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วที่บ้านของพี่อุ้มเนี่ยก็จะมี เครื่องมืออยู่บ้างแล้วนะคะ แล้วก็เอาเวลาว่างและความสนใจเฉพาะทางเนี่ย เอามาลงทุนพัฒนานะคะ แล้วก็ ค้นคว้าวิจัยเพิ่มเติมนะคะ กว่าจะมาเป็นบอร์ดเกมตัวนี้นะคะ ใช้เวลาถึง สาม ปีด้วยกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ หรือเด็กๆนะคะ สนใจที่จะสั่งซื้อเจ้าบอร์ดเกมตัวนี้นะคะ สามารถที่จะสั่งได้นะคะ ผ่าน Facebook ของ Life Evolution นะคะ ซึ่งเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้เลยค่ะ สำหรับทุกๆคนนะคะ วันนี้ ทาง mukdahan Montessori ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ